สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะในหน่วยชุมชนของเรานะคะครูกันนะคะจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญในชุมชนของเรานะคะครูกันก็ยกตัวอย่างมาให้เด็กๆได้ดูกัน เด็กๆอยากรู้หรือยังคะว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญในชุมชนของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ คำขวัญจังหวัดนครปฐมของเรานะคะ ส้มโอหวาน ข้าวสารขาว ลูกสาวงาม ข้าวหลามหวานมัน สนามจันทร์งามล้น พุทธมณฑลคู่ธานี พระปฐมเจดีย์เสียดฟ้า สวยงามตามแม่น้ำท่าจีนค่ะ สถานที่แรกนะคะที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวในชุมชนของเราและมีความสำคัญกับเรานะคะ ก็คือวัดท่าพูดนั่นเองค่ะเด็กๆ ที่อยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนของเรานะคะ วัดท่าพูดนะตั้งอยู่ริมแม่น้ำท่าจีนนะคะ เด็กๆ มีความสำคัญกับโรงเรียนของเรานะคะ และยังเป็นที่เขาสักการะบูชา เป็นสถานที่ที่ให้เราเคารพและไปทำบุญตักบาตรนะคะ และสถานที่สำคัญในชุมชนของเรา และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะคะ ก็คือวัดไร่ขิงนั่นเองค่ะเด็กๆ วัดไร่ขิงเนี่ยตั้งอยู่ริมแม่น้ำท่าจีนนะคะ มีหลวงพ่อวัดไร่ขิง ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย เป็นประธานที่ชาวนครปฐมเนี่ยให้ความนับถือนะคะ ต่อไปนะคะสถานที่นี้ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญในชุมชนของเรานะคะ ก็คือตลาดน้ำดอนหวายค่ะ เด็กๆเคยไปไหมเอ่ยตลาดน้ำดอนหวายนะคะ เป็นตลาดที่ตั้งอยู่ในจังหวัดนครปฐมนะคะ ซึ่งอยู่ไม่ห่างจากวัดท่าพูดและวัดไร่ขิงนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะสำหรับการจับจ่ายซื้อของฝากสินค้าท้องถิ่นนะคะ อาหารเครื่องดื่ม และมีเรือขายของมากมายเลยค่ะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวในชุมชนของเราไปแล้วนะคะ ต่อไปกิจกรรมสร้างสรรค์ในวันนี้ครูกันนะคะจะให้เด็กๆปั้นดินน้ำมันนะคะ ตามจินตนาการของเด็กๆเลยค่ะ เสร็จแล้วส่งให้คุณครูกันด้วยนะคะ